สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวเลข 4 ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ
เราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็พศเกิดบวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะแล้วมันจะได้เลข2หลักและเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้นเราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะและนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วยดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ
ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าชาวเลข 4 มีดวงดีมากเลยทีเดียวนะคะได้ทั้งคนอุปถัมภ์ส่งเสริมได้ทั้งมีสิ่งดีๆเข้ามาและก็มีการเสริมดวงโดยไม่คาดคิดมีเรื่องฟลุกๆเข้ามาหลายเรื่องเลยทีเดียวค่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องงานก่อนนะชาวเลข 4 นะคะงานในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะมีงานเข้ามาหลายงานมีทั้งงานประจำมีทั้งงานจ้างใหม่ๆมีทั้งงานที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนแล้วจะได้ทำในช่วงพฤศจิกายนนี้นะคะรวมไปถึงว่าขยันมากก็ได้มากแล้วยิ่งถ้าคุณมีเครือข่ายคือคุณไม่ได้ทำคนเดียวแต่มีลูกน้องบริวารมาช่วยกันทำเนี่ยค่ะการงานของคุณจะมั่นคงแล้วก็สามารถรับงานได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวส่วนใครที่เป็นลูกน้องบริวารคนอื่นอยู่นะคะชาวเลข 4 เนี่ยเหมาะเป็นลูกน้องบริวารที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้อะดังนั้นเจ้านายจะเห็นคุณค่าค่ะเจ้านายจะรู้สึกว่าใช้ไอ้คนนี้แหละไม่ผิดหวังหรอกแล้วเขาก็เลยใช้คุณนะคะจะไม่มีคนมาอิจฉาหมั่นไส้เนาะเพราะว่าเพื่อนร่วมงานจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากทำอ่ะในสิ่งที่เราได้ทำหรือว่าเจ้านายมอบหมายเนี่ยไม่มีใครเอาไม่มีใครทำเราต้องทำแล้วชาวเลข 4 ก็มีความสามารถในการทำได้ดีซะด้วยค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เคยทำก็ไม่ต้องปฏิเสธนะคะถ้ามันมาถึงมือคุณแล้วเนี่ยคุณมีความสามารถในการจัดการแล้วก็ทำให้มันลุล่วงผ่านไปได้อย่างดีเลยทีเดียวคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะคนทำงานประจำทำราชการหรือว่าทำในองค์กรทั้งเล็กใหญ่เนี่ยนะคะช่วงนี้การงานยังมั่นคงดีไม่มีใครเลื่อยขาเก้าอี้การงานอาจจะยังไม่ถึงขยับขยายแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเพราะมันก็เพิ่งผ่านฤดูการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมาเนาะแต่อย่างไรก็ตามมีคนเชื่อมั่นเชื่อถือคุณดีตั้งแต่ลูกน้องบริวารยันเจ้านายเลยทีเดียวค่ะส่วนในเรื่องเงินเงินทองทองการเงินก็ยังถือว่ามั่นคงนะคะยังไม่ลำบากเดือดร้อนอะไรการเงินของคุณมั่นคงดีอยู่พอประมาณเลยทีเดียวค่ะอาจจะไม่ถึงขนาดมีเงินสะพัดเหลือเฟือนะคะแต่ก็ไม่ซวนเซ ไม่ได้มีปัญหา แล้วใครที่มีหนี้สินอยู่ก็ยังมีเงินพอที่จะจ่ายหนี้ได้ยังสามารถที่จะจัดการแก้ไขเรื่องเงินเงินทองทองของตัวเองได้พอสมควรพอประมาณเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้แนะนำอย่างเดียวว่าอย่าสร้างหนี้เพิ่มเช่นอย่าซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆที่มันจะต้องทำธุรกรรมทางการเงินทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่ต้องผ่อนต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไม่ควรในตอนนี้นะคะให้มันผ่านปีนี้ไปก่อนจะดีที่สุดเลยค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักของชาวเลข4เหมือนเดิมเลยค่ะไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าแต่งงานกันอยู่กินกันมานานแล้วความรักก็มันก็ธรรมดาน่ะเดือนนี้มันก็ยังธรรมดาต่อไปนะคะและถ้าเคยทะเลาะเบาะแว้งเป็นปากเป็นเสียงเล็กๆน้อยๆอยู่ตลอดเวลาเดือนนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้นละค่ะเหมือน3เดือนที่ผ่านมานะคะแต่ถ้าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังมั่นคงดีอยู่ไม่มีการเลิกไม่มีการหย่านะคะแม้กระทั่งคนที่เพิ่งคบหาดูใจกันมาไม่นานเนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่ลงหลักปักฐานกันแน่นแฟ้นขึ้นแล้วก็รู้จักรู้ใจทำความเข้าใจกันเนี่ยมากขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดก็ยังไม่มีวี่แววในเดือนนี้ว่าจะมีใครเข้ามานะคะยังเป็นโสดต่อไปก่อนเหมือนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะชาวเลข4เนี่ยค่ะสุขภาพถือว่ามั่นคงแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรให้ระวังแค่การกินนะคะการกินระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารเป็นพิษกินอาหารผิดสำแดงบ้างเท่านั้นเองค่ะถ้าไม่กินเยอะหรือไม่กินอาหารแปลกๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะช่วงนี้เนี่ยแนะนำปฏิบัติธรรมบ้างจะไปที่วัดหรือว่าจะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านนะคะหรือโดยเฉพาะทำบุญที่ให้ตรงกับวันเกิดตัวเองอะค่ะเกิดวันจันทร์ก็ปฏิบัติธรรมวันจันทร์นะคะเกิดวันพฤหัสปฏิบัติธรรมวันพฤหัสอันนี้จะเสริมดวงได้ทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงไปตลอดเลยทีเดียวนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คืออยากแนะนำให้สวมใส่หินที่เสริมในเรื่องของการเงินการค้านะคะอย่างเช่น หินตระกูลใหม่ก็ได้นะคะหรือว่าหินแบบสี่สหายค้าขายดีเอาหิน4ชนิดมารวมกันนะคะแล้วเสริมการค้าอย่าลืมหยกหรืออย่าลืมยูนาไคที่เสริมโชคลาภฟลุกๆด้วยนะคะมันจะเสริมดวงได้อย่างมากทีเดียวค่ะสำหรับโชคลาภของชาวเลข4เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าชาวเลข4ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีโอกาสฟลุกเยอะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามีทั้งให้โชคลาภคนอื่นได้และมีดวงที่ตัวเองจะ ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ด้วยตัวเองนะคะ ตัวเลขอยู่กับตัวของคุณอยู่แล้วค่ะนะคะ เลขบ้านเลขรถหรือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ เอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ และเอาไว้บอกโชคลาภให้คนอื่นที่จะได้เฮกันด้วยในตอนนี้ค่ะนะคะ ก็อย่าลืมสวมใส่หินที่เสริมดวงโชคลาภอย่างยูนาไคติดตัวไว้ด้วยนะ แล้วจะเสริมดวงโชคลาภให้ตัวเองได้อย่างมากทีเดียวค่ะเอาละค่ะ ถือว่าครบถ้วนแล้วสำหรับดวงชะตาของชาวเลข 4 ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับชาวเลขอื่นๆค่ะ อาจารย์ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะคะ ไปกดดูกันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอาจารย์ได้ใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ